เพราะ คำตัดสินของคณะกรรมการสอบสวนจะไม่มีการเพิกถอนเขากระโดง
โอ้
หลังจากที่ศาลฎีกาเนี่ย
ศาลฎีกา
บอกว่าที่ดินเหล่านั้นเป็นของ
เป็นของรัฐเป็นของการรถไฟ
รถไฟ เนี่ยฮะ
ซึ่งหมากาบของเขากระโดงนี่มีมานานตั้งแต่ยุคพ่อมายุคลูก
ใช่
คำถามคือคณะกรรมการสอบสวนใหญ่กว่าศาลเหรอ
โบยไม่ได้ดิ
ไม่คำถามสงสัย
คำวินิจไม่ได้คำวินิจฉัยการศาลฎีกาคำพิพากษาถึงที่สุด
แต่แต่ขั้นตอนมันมี
นี่ แต่ปัญหาเรื่องนี้เป็นปัญหาเรื่องกระบวนการบริหารราชการแผ่นดินแล้ว
ครับ
เพราะ กรมที่ดินซึ่งถูกศาลปกครองสั่งนะ
อืม
ให้คุณไปดำเนินการรังวัดและเพิกถอน
อ่า
อ่านั่นศาล
นะศาลบอกว่าอย่างนั้น
นั่นศาล ครับ
และก่อนหน้านี้ศาลฎีกาเขาตัดสินหลังจากเอกชนสามสิบห้ารายครอบครองที่อย่างนี้
อ่าไปขอ
ซึ่ง
อ่า
ซึ่งหลายคนออกไปแล้วนะ
ใช่ศาลตัดสินว่าคุณถือครองไม่ได้เอกสารสิทธิ์ที่ออกผิด
ผิด
ออกไปหมดเลย
ซึ่งเอกชนหลายรายออกจากพื้นที่ไปแล้ว
ออกจากพื้นที่ไปแล้ว
ยกเว้น
ยกเว้นที่ทับซ้อนที่ยังมีปัญหาอยู่ร่วม ห้าพัน กว่าไร่นี่แหละครับ
อืม
เหรอเออ
แล้ว ห้าพัน กว่าไร่มันอยู่ตรงไหนพี่วี
มันอยู่ในสนามแข่งรถ
นี่นี่นี่
ไล่ดู เนี่ยครับฟ้าฟ้าเนี่ยศาลบอกว่านี่คือเขตแนวของการรถไฟ
ที่ต้องไปดำเนินการเพิกถอน
ใช่
เออมันมันมีสนามแข่งรถอยู่ด้วยนะ
ให้กรม มีมีมีครับมี
อ่ะเนี่ยเอาที่หนึ่งใครพี่วีหนึ่งศิลาชัยบุรีรัมย์โฉนดเลขที่หนึ่ง
อ่า ครับ
โฉนดเลขที่สองอยู่ตรงนี้พี่วีสองอยู่นี่
อ่า
ครับ
เป็นของใคร
เจโนจะ
นางกรุณาชิดชอบ
อ่าใช่
อ่า
เอาโฉนดที่สามพี่ช้างอยู่นี่
อ่า
เป็นโฉนดที่สามศิลาชัยบุรีรัมย์
ศิลาชัยบุรีรัมย์โฉนดที่สี่ศิลาชัยบุรีรัมย์อยู่ไหน
เอา
น่ะ
ศิลาชัยสี่อยู่นี่ปึ๊บสี่นี่
ห้าอยู่ไหน
โฉนดที่ห้าศิลาชัยบุรีรัมย์
อยู่นี่
อืม
โอ้นี่
วงนี้เอาคราวนี้ไปดูที่เจ็ด
ที่เจ็ด
โฉนดโฉนดที่เจ็ดอยู่นี่
ที่ตั้งของสนามฟุตบอล
อ่า
ที่ตั้งสนามฟุตบอลแล้วเจ็ดแล้วใช่ครับ
เอาโฉนดที่แปด
โฉนดที่แปดที่ตั้งโรงแรม
อยู่นี่
เออ
อ่าเอาโฉนดที่เก้า
ที่ตั้งตลาดนัด
ปังอยู่นี่ ตลาดนั้น
ของคุณชัยชนกชิดชอบ
เอา อ่าเอาโฉนดที่สิบสอง สิบสองอยู่นี่
ทางเข้าสนามแข่งรถ
อ่า
คุณเห็นภาพไหม
โฉนดที่หนึ่งที่เกี่ยวข้องคุณศักดิ์สยามจันทร์ไหมที่ปปชยื่นตอนนั้นที่ต้อง
ใช่เนี่ยที่ปปชเนี่ย
หยุดปฏิบัติหน้าที่
บ้านบ้านบ้าน
บ้านที่หยุดปฏิบัติหน้าที่
นี่มันจึงเป็นปัญหาครับพอคณะกรรมการสอบสวนซึ่ง
ครับ
รองอธิบดีรับอำนาจจากอธิบดีตั้ง
อ่า
และให้ไปสอบแนวเขตร่วมกันแล้วบอกซิว่า ไปสอบแล้วเนี่ยผลเป็นยังไงแล้วให้รายงานด้วย
ถามนิดหนึ่งเพราะตอนขั้นตอนว่าศาลบอกเพิกถอนมันต้องมีคณะกรรมการสอบสวนไหมตามระเบียบแบบนั้นต้องมีต้องมีใช่ไหม
มี จริงๆอธิบดีทำเองก็ได้แต่อธิบดีตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามกฎหมายตามกฎหมายเลยนะ
เออ
ตั้งขึ้นมาสองชุด
แสดงไหม
แต่ว่าสอบสวนเนี่ยต้องสอบสวนคนทำผิด
ใช่
ไม่ใช่สอบสวนว่าเป็นที่ดินของการรถไฟหรือเปล่า
ข้อเท็จจริง
ในอำนาจบอกว่า พื้นที่เนี่ยที่เป็นปัญหาข้อคอรหาว่า ออกเอกสารสิทธิ์ทับที่รถไฟหรือไม่เนี่ย
นั่นไง ใช่
กรมการรถไฟต้องบอกเขตตัวเอง
อ่า
คือท่านมาสวนมองว่ากรมการรถไฟหลักฐานไม่ชัดเจน
ใช่
อ่า
เลยไม่ดำเนินการเพิกถอน
อ่า
ตอนนี้
เอาละสิ
ยุ่งเลยครับ
รถไฟว่ายังไงคมนาคมว่ายังไงล่ะ
เออ
นี่
เขาบอกว่ายังไงเมื่อคณะกรรมการ
มึนงง
สอบสวนน่ะ
มึนงง
ทั้งหมดมีแปดคนสอบกันสองที่หนึ่งคือตำบลเสม็ด กับสองคือตำบลอีสาน
เออสมเด็จกับอีสาน
บอกว่าไม่มีข้อมูลสั่งยุติรฟททำไงอ่ะ
เออ
มึนงงอยู่แต่ขั้นตอนคือ
แล้วรฟทมึนงงได้ไงไม่รู้เขต
งงงไม่ได้
มึนและงงแต่คาดว่าให้จับตานะภายในสิบห้าวันนี้ต้องคัดค้านคณะกรรมการสอบสวนครับตาม
อืม
เออ
กระบวนการต้องคัดค้านครับ
ถ้าไม่ค้านอ่ะ
โอ้ก็จบเลยดิ
จบเลย
มันต้องคัดค้านไว้ก่อน
พี่ช้าง กรณีนี้นักกฎหมายบอกว่าคำสั่งของอธิบดีที่ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเนี่ย มันเป็นคำสั่งทางปกครอง
อืม
อ๋อปกครอง
หน่วยงานคือการรถไฟเนี่ยจะต้องสู้คำสั่งอุทธรณ์ครับ
ต้องยื่นยื่นฟ้องภายในเก้าสิบวัน
ภายในเก้าสิบวันถ้าคุณไม่ฟ้อง คำสั่งทางปกครองมีผล
แต่เบื้องต้นสิบห้าวันคัดค้านไว้ก่อน
คัดค้านไปก่อน
คัดค้าน
เก้าสิบวันฟ้อง
ถูก
อ๋อโอ้โหนี่ยาว
ต้องไปฟ้องกรมที่ดิน
เพราะฉะนั้นทางออกเรื่องนี้
ยาวยาว ครับ
มันจะยาวนานแต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยเป็นอันสิ้นสุดการ
โอ้
แล้วแล้วคนไม่ทำเนี่ยโดนหนึ่งห้าเจ็ดได้ไหม
เพิกถอนที่ดินรถไฟ
หมดคน
คราวนี้ต้องโดนนะครับ
อ่า
เออ
ไม่ใครก็ใครอะต้องโดนแหละคดีรถไฟอะ แล้วไม่ใช่ใครก็ใครโดนรัฐบาลก็โดนครับ
อ่า
โอ้นี่นี่โจทย์โจทย์หินนี่โจทย์โหดอีกเหรอ
โหดอีกหรือ
แล้วรัฐบาลกล้ากับสายสีน้ำเงินไหมล่ะ
ผมว่ากรณีนี้นี่นี่ผมได้ยินมานะ
ได้ยินมาอีกแล้ว
ว่ามีคนโยนเรื่องนี้ออกมาคำสั่งนี้ออกมาตั้งแต่เดือนตุลาคมครับ
ทำไมเพิ่งมาโผล่
ที่เพิ่งมาโผล่เพราะมีบางคนไปเปรี้ยวเรื่องพรบนิรโทษกรรม
อ่า
ใครวันนั้นที่ส่งเสียงมากที่สุดในการประชุม
อ๋อ
เอ่อเลขาธิการพรรคหนุ่มๆเลขาธิการพรรค
เออเออ เออไม่ต้องบอกชื่อไม่ต้องบอกชื่อพรรคก็ได้นะ
อ่าเห็น
หนุ่ม
เออเปรี้ยวไหมล่ะ
ไหมล่ะ
ๆเปรี้ยว
เปรี้ยวไหมวันนั้น
โอ้เขาว่าเปรี้ยวน่าดูเลย
เปรี้ยว เขาบอกว่า
วันนั้นเรื่องนี้นะ
ไม่ใช่เปรี้ยวธรรมดานะพี่วีก๊อปปี้พ่อเลย
เพราะนี้ก็บอกว่าเรื่องนี้นะฮะไม่ใช่เรื่องของคดี
เออ
ครับ
ความอย่างเดียวที่ความยุติธรรมไม่ยุติธรรมเป็นเรื่องของการเมืองแฝงอยู่ด้วยนะโอ้โหหนัก
ใช่ครับ
เป็นการเมืองที่แฝงว่าด้วยเรื่องของการขี่คอ
อ้าวแน่นอน
เออ
เออขี่คอ
เออเรื่อง
ทำไมล่ะ
มันจึงโยนเรื่องนี้ออกมา
อ่า
เอาไทม์ไลน์พี่หนึ่งปี
นี่ มันทันดำเนินการเพิกถอนมาจนบัดป่านนี้เราไม่ต้องดูไทม์ไลน์อีกต่อไป
เออไม่ต้องแล้วเนี่ย
ไทม์ไลน์ดูที่เดียวศาลฎีกาตัดสินว่าที่เหล่านั้นที่ดิน
คือ นี่ ไทม์ไลน์คือเทคนิค
เออ
คือเทคนิคยื้อไปยื้อมาทั้งที่รู้นะแต่บทเรียนของการเอาที่รัฐหรือที่สาธารณะเนี่ยนะไปเป็นของตัวเนี่ย
อ่า
โอ้
มันมีมาแล้วเยอะแยะ
ไอ้นี่จริง ไอ้นี่มันแบบ
เอาย้อนให้ดูนะ
อ่า
ที่ที่ดินอันพาย
เป็นยังไงล่ะ
ที่ดินยายเนือมเชือกสักดา
เป็นไง
ยายเนียมยายเนียมไหม
ยายเนื่อม
ยายเนียม
ชำนาญชาติสกดาคุกสองปี
เออ โอ้เจ้าหน้าที่
คุกสองปีและสุดท้าย
อดีตหัวหน้าพรรค
พนักงานของรัฐ
อ่า
สุดท้ายต้องไปคืนให้วัดและเช่า
ตอนนั้นตำแหน่งอะไร
ตอนนั้นเป็นตำแหน่งรองปลัด
ปลัด รองปลัดใช่ไหม
รองปลัด
มหาไทย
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 โอ้
นะ
อ้าวคราว
นี่
และไปดูคดีเรื่องของที่ดินผมย้อนให้ดูนะ
นี้ เออเออ
คดีที่ดินรัชดาเป็นไงอ่ะ
สองปี
อ่า
สองปีนะ
อ่า
สองปี
อ่าสองปีนะ
แล้วไปดูคดีเรื่องที่ดิน บี บี ซี เป็นไง
โอ้
โอ้โห
ไปทั้งรัฐบาลครับ
ไปทั้งรัฐบาล
แล้วไปดูคดีที่ดินสบก
ไปทั้งรัฐบาลครับ
ไปทั้งรัฐบาล
และไปดูของอธิบดีกรมที่ดินเรื่องนี้
อ่าครับ
ทำไมอธิบดีกรมที่ดินหลายคน
เออ
ลาออก
ถึงไม่อยากลาออกเพราะอะไร
นี่นี่เพราะปัญหาเรื่องนี้ว่าที่ดินของการรถไฟ
เพราะอะไร
อ่า
เพราะศาลฎีกาสั่งไว้ครับว่าพื้นที่ทั้งหมดอยู่ในแนวเขตตามประกาศการใช้สิทธิ์ของการรถไฟ
อืม
ออกเอกสารสิทธิ์ไม่ได้ครับ
อืม
โอ้โห
แต่คณะกรรมการสอบสวนออกมาบอกว่ายุติ การเพิกถอนเอกสารสิทธิ์โอ้
เอ่อ ตอนนี้ไม่เป็นไรฮะเขามีชื่อกรรมการสอบสวนแล้ว
มีแล้วมีแล้วจ้ะ
อ่า
มีแล้ว
มีผมเสนอไปเรียบร้อยแล้ว
นอนไม่หลับหรอกครับ
ตำรวจมีแล้ว
นี่
นอนไม่หลับหรอกครับ
พี่วีนะคนดูนะคนสามสิบห้ากลุ่มที่ร้องต่อศาลฎีกา
เออ
ถูกศาลฎีกาบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์ในเอกสารสิทธิ์ที่ได้ออกไป
อืม
แล้วเขาเขาออกจากพื้นที่ไปแล้ว
เพิกถอน เพิกถอนไปแล้ว
แล้วถ้าตรงนี้ไม่เพิกถอนนะแล้วคนเหล่านั้นฟ้องฟ้องกลับได้ไหม
นี่ ฟ้องกลับได้
โอ้โหนี่
และถามว่าการเมืองอาจจะอยู่ยังไงรัฐบาลจะอยู่ยังไง
ครับ
อยู่ไม่ได้ในระบบการบริหารราชการแผ่นดินครับ
คือแค่แบบคนสงสัยว่าคณะกรรมการสอบสวนเนี่ยใหญ่กว่าศาลเนี่ย
อืม
คนก็ตั้งโจทย์ตั้งข้อสงสัยกับกระบวนการยุติธรรมแล้ว
ถูก
เอาง่ายๆแค่นี้เอาง่ายๆก่อนเนี่ย
เอางี้ คำสั่งศาลปกคำสั่งศาลที่ตัดสินถือว่าสิ้นสุด
มันควรเป็นแบบนั้น
ใช่ ศาลฎีกาถือว่าสิ้นสุดแล้ว
ถูก แต่คำสั่งทางปกครองโดยคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินเขาสั่งสอง ชุด
สองชุดสองชุด
ชุดหนึ่งก็คือหนึ่งหนึ่งเก้าห้า
หนึ่งหนึ่งเก้าห้านะ
ชุดที่สองก็หนึ่งหนึ่งเก้าหก
ตอนนั้นอธิบดีกรมที่ดินทำเองอะตั้งเองอะหรือว่ารอง
อืม
เป็นรองอธิบดีเพราะ
กรมที่ อธิบดีไปไหนล่ะ
อธิบดีตัดสินใจลาออก
เราก็ไม่อยากเซ็นนี้หรือเปล่า
ใช่
ใช่
มีการแทรกแซงเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยก่อนลาออกเนี่ยที่ดินบุรีรัมย์เสนอให้เพิกถอน
ถูก
เออ
และอธิบดีเนี่ยเขาก็จะเพิกถอนแต่โดนบังคับนู่นนี่นั่นเขาเลยลาออกดีกว่า